อนาคามิบุคคล แปดจำพวก ในชั้นอัคนิ สดิเป็น สี่สิบแปด สี่สิบแปดอะไรกัป ทั้งประเภทที่กล่าวในชั้นสุทธาวาสเบื้องต่ำทั้งสี่นะด้วยนั้น สองพันมหากัป สามจำพวก ไม่เห็นมีบอกที่เห็นบอกว่าจะเพียง อายุ สองพันมหากัป แล้วก็บอกไว้ว่าจะสำเร็จที่ไหนขั้นไหน พระโยคาผู้เจริญพระอริยมรรค เป็นเคารพสี่คือพระอรหันต์ บางองค์ เป็นศรัทธาวิมุตติพระอรหันต์นะ บางองค์เป็นศรัทธาวิมุตติ คือจะทำศรัทธาเป็นใหญ่ แล้วก็พ้นจากกิเลส บางนี้ก็ยากนะไม่ต้องมีปัญญาก็ได้ มีแต่ศรัทธาเลื่อมใสอย่างเดียว แล้วก็พ้นจากกิเลส แล้วก็พ้นจาก พ้นจากกิเลสนี่ แยกเป็นสิ่งเป็นพวกพระโยคาพจรเจริญอริยมรรคเคารพสี่คือพระอรหันต์บางพวกเป็นศรัทธาวิมุตติ คือจะทำศรัทธาเป็นใหญ่ แล้วก็พ้นจากกิเลสบางพระองค์เป็นปัญญาวิมุตติ คือพ้นจากกิเลสด้วยปัญญาเป็นใหญ่เป็นประธาน บางพระองค์ก็ เป็นอุภโตภาควิมุตติอุภโตภาควิมุตตินะ อธิบายว่า พ้นจากรูปกาย ด้วยอรูปสมาบัติ แล้วพ้นจากนามกาย คือกองกิเลสด้วยพระอรหันต์ เออ พ้นจากรูป แปลว่า พ้นจากรูปกาย ด้วยอรูปสมาบัติ แล้วพ้นจากนามกายถูกไหมนี่พูดเล่นอะไรงงนะ เนี่ย อุปโตภาควิมุตติเนี่ยเป็นชื่อของพวกจำพวกของพระอรหันต์ ทีนี้อุปโตภาควิมุตติเนี่ยแปลว่าสอง พ้นสองอย่าง แปลว่าพระอรหันต์นั่นแหละ พ้นสองอย่าง คือว่าได้ทั้งได้ทั้งรูปฌาน และได้ทั้งอรูปฌาน ถ้าได้สองอย่างนี้เป็นพระอรหันต์ก็เรียกว่าอุภโตภาควิมุตติ คล้ายๆกับมีเพศสองอย่างอะไรอย่างนั้นที่อุภโตภาควิมุตติ บางคนอธิบายว่า พ้น พ้นสองอย่างพ้นด้วยจิตกับพ้นด้วยปัญญาเขาก็พูดอย่างนี้ ก็พระอรหันต์ที่ไหนแล้วจะไม่พ้นด้วยปัญญา มีที่ไหนแล้วก็ต้องด้วยปัญญาทั้งนั้น ก็ต้องด้วยปัญญาทั้งนั้นนะคะนี่ ปัญญาวิมุตติ บางพวกก็ปัญญาวิมุตติ พ้นจากกิเลสทีนี้ท่านจักท่านพระอรหันต์น่ะ พระอริยะเนี่ย มีแปดก็มี มีเจ็ดก็มีนะคะ บางทีท่านก็จัดเจ็ดเป็นพวกอะไรนี้ บางบางพระองค์ก็ปัญญาวิมุตติพ้นด้วยกิเลสมีปัญญาเป็นประธานบางพระองค์ก็เป็นอุภโตภาควิมุตติ คือว่าได้ทั้งรูปฌานได้ทั้งอรูปฌาน พระอรหันต์องค์นี้ ได้ทั้งรูปฌานอรูปฌาน ก็มีสองมีสองเรียกอุภโตภาควิมุตติ บางองค์ ได้แต่รูปฌานอย่างเดียว พระอรหันต์แต่ที่คือท่านท่านทำฌานแล้วท่านก็มาเจริญวิปัสสนา ก็เป็นพระอรหันต์ เพียงได้รูปฌานเท่านั้น ก็ชื่อว่ากายสัก พระอรหันต์เป็นพวกนี้ชื่อกายสัก แล้วก็ปัญญาวิมุตติ พ้นด้วยปัญญาอธิบายว่า บางองค์ ทรงไตรวิชา บางพระองค์ ชละปัญญานี่นะ พวกที่ได้ฌานด้วยพวกที่ได้ฌาน บางพระองค์ก็ถึงซึ่งประเภท แห่งจตุปฏิสัมภิทา เป็นมหาขีณา สพอันประเสริฐ ปฏิสัมภิทานะได้ปฏิสัมภิทานี่ ปัญญา แปลว่า ด้วย สำเร็จด้วยอำนาจปัญญา ปฏิสัมภิทามีปัญญาสี่อย่างรู้เหตุรู้ผล นะ แล้วก็รู้ภาษา คำพูดอธิบายสิ่ง แบบว่าใช้ภาษาพูดให้คนเข้าใจได้ง่าย แต่คนนี้จะใช้ภาษายังไงพูดยังไงเทศนายังไงถึงจะเข้าใจได้ดีก็ ก็อธิบายได้ ตั้ง ตั้งร้อยภาษา พูดได้สำเร็จได้ เพราะฉะนั้น ก็ที่ก็บอกว่าพระพุทธเจ้าน่ะ รู้นกมันพูดกันท่านก็รู้ ใช่ไหม เราก็เอ้ย ไม่น่าจะเชื่อเลย จะรู้ภาษานกนกมันจะพูดกันได้ยังไงแต่มันพูดกันได้นะ มดหรือนกอะไรนี้มันก็เรียกกันอะไรมันก็อะไรกันมันก็ได้แต่ว่าทำไมพระพุทธเจ้าจะไปรู้ภาษานกนี่ฟังดูแล้ว เรามัน มันไม่มีปัญญา ที่ถึงขั้นนั้นแล้วเราก็ไม่น่าจะเชื่อเลยแต่ว่าเราอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าน่ะรู้วาระนั้นจิต ท่านมีปัญญารู้วาระนั้นจิตของเพชละพิญญานี่ อภิญญาเออ วิชาแปด ท่านได้ครบบริบูรณ์แล้ววิชาจรณะสัมปันโน นี่ ที่รู้วาระนั้นจิตน่ะ ไม่ต้องพูดก็ได้ใช่ไหม อย่าว่าแต่เสียงนกนกมันจะพูดออกมาเลย ไม่ต้องพูดคนเนี่ยไม่ต้องพูดเลยพระพุทธเจ้าก็รู้แล้ว ใช่ไหม นี่อภิญญานี่ คนไม่ต้องพูดเลยมันนึกจะถามปัญหาพระพุทธเจ้าเนี่ยอยากจะลองดูว่าพระพุทธเจ้านี่เราจะถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะต้องรู้โดยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องออกเสียงมาไม่ต้องใช้วจีวิญญัตเลย เนี่ยนึกถามปัญหา ดูที่ว่าพระพุทธเจ้าจะ ทรงทราบไหม แล้ว ก็ถ้าทรงทราบก็ต้องตอบได้ ก็ถามปัญหาอย่างโสรสทั้งสิบหกคน ที่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าอาจารย์สั่งไปให้ไปดูอ่ะมันไม่เป็นพระพุทธเจ้าหรือเปล่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเราก็ให้ดูครบอาการสามสิบสองพอครบแล้วอาการสามสิบสองก็แปลว่าเป็นพระพุทธเจ้าแต่ยังไม่แน่ถามปัญหาอย่าอย่าถามออกมาเสียงดังๆให้นึกถามในใจแต่ละคนละคนนั่นน่ะปัญหาที่ถามน่ะถามในใจทุกคนเลยถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะรู้ทรงทราบ ว่าถามอย่างไรแล้วก็จะตอบ นี่ เนี่ยถามในใจเท่านั้นเองไม่ได้ออกเสียงมาเลยพระพุทธเจ้าก็ยังทรงทราบและทำไมล่ะไอ้นกน่ะมันไม่มีเลยจิตใจนกมันก็มีจิตใจเหมือนกันแล้วทำไมพระพุทธเจ้าจะไม่ทรงทราบคิดดูทีเดียว เนี่ย นึกว่านกนกมันจะต้องใช้คำพูดของมันนะ เพราะวาระนั่นจิตนะมันนึกอะไรมันต้องการอะไรมันจะนึกว่าอย่างไร วิตกวจีวิญญัตนี่ ได้แต่วิตกวิจาร นึกยังไงก็รู้ไปแล้วพระพุทธเจ้าทรงทราบไม่ถึงก็ต้องออกเสียงมาเลย เพราะงั้นเราก็เชื่อ ถ้าเราวิชานี้เราเชื่อวิชานี้มีได้ มีได้เราก็ต้องเชื่อ ไม่น่าสงสัยเลยที่ พระที่ได้ปัญญาแล้วจะรู้ภาษารู้ตั้งร้อยเอ็ดภาษาอย่างนี้ แล้วก็ บางพระองค์ก็ฝ่ายวิชามีวิชาสาม มีวิชาสามเท่านั้นระลึกชาติได้ แล้วก็ ระลึกชาติได้ แล้วก็รู้ รู้การจุติปฏิสนธิของสัตว์ จุติ ที่นี่แล้วก็หรือที่มาเกิดที่เนี่ยมาจากไหน มาเกิดที่นี่ ไปจากนี่ตายจากนี่แล้วจะไปเกิดที่ไหนมามาเกิดที่นี่ทำกรรมอะไรไว้อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นกรรมประเภทหนึ่ง ที่ทรงรู้ บางพระองค์ก็ได้ไตรวิชา ไตรวิชาก็วิชาสามใช่ไหม อาสวะไอ้ บุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ แล้วก็รู้จุติปฏิสนธิของสัตว์ แล้วก็รู้ทำอาสวะให้สิ้น ที่จริงพระพุทธเจ้า วันที่จะตรัสรู้ก็มีวิชาสามเท่านั้น ญาณ ญาณนั้น วิชาต้น วิชาต้นก็ได้ในปฐมญาณ ญาณที่สองก็ได้ จิตตูปปาติญาณ ญาณที่สามถึงจะได้อาสวะขยญาณสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในญาณที่สาม ประเภทแห่งจตุปสัน ปสันถาเป็นเป็นพระขีณาสพบุคคลที่ เป็นมหาขีณาสพอันประเสริฐ เป็นพระขีณาสวะบุคคล หกอย่างโดยสังเขป หกนะมีหกอย่างนะ แต่หกอย่างนี้นับที่อธิบายนี่ยังไม่ถึงหกอย่างเลย อืม ที่ยังมีเจ็ดอย่าง อย่างโดยสังเขปจัดโดยพิสดาร ครั้งแรกทั้ง ครั้งแรก ครั้งแรกเป็นโสดาบันบุคคล นั้นมา พระโสดาบันบุคคลที่จัดเป็นสองจำพวก คือว่าที่เจ็ดน่ะนับโสดาสองจำพวกใช่ไหมโสดาสองจำพวก แล้วก็ได้รูปฌานจำพวกหนึ่ง ได้ทั้งรูปฌานอรูปฌานอีกจำพวกหนึ่ง แล้วก็ได้ ปัญญา ปัญญาวิมุตติ อีกสามจำพวกนะคะ เป็นหก จับโดยพิสดารครั้งแรกโสดา นั่นมาพระโสดาบันบุคคลจับเป็นสามจำพวก อะไร คือศรัทธา อ๋อจัตตะคตุงมีเจ็ดแต่ว่าอีกในไม่ได้จับอย่างนี้นะคะ จัตตะคตุง ปรมัตถ์ก็ดี โกลังโกละก็ดีเอกพิธีก็ดี แต่ละพวกละพวก แจกเป็นพวกละสี่ละสี่ ด้วย ประเภทแห่ง ปฏิปทา ว่าพระอริยะบางองค์บางทีปฏิบัติแต่จะได้มรรคผลก็ลำบาก บางทีก็สบายอย่างนี้ แล้วก็ได้ปฏิบัติสบายได้ยาก ได้ธรรมะยากได้บรรลุมรรคผลยาก ปฏิบัติสบายได้ง่าย ปฏิบัติลำบากได้ยาก ปฏิบัติลำบากจริงแต่ว่าได้มรรคผลง่ายอย่างนี้ นี่ก็มีอีกนะคะ ทุกขปฏิปทา สุขปฏิปทา รู้เร็วรู้ช้า คันทันทาพิญญา ทันทานี่แปลว่าช้า นะฮะ สรุปรวมเป็นกี่ คิดบาพิญญา ทันทาพิญญาแล้วก็ เป็นฝ่าย จับทาธุระ ก็ได้ เพื่อ ศรัทธาสำเร็จด้วยศรัทธาก็จริงแต่ว่า ก็บางสัตบางองค์ก็สำเร็จยาก ปฏิบัติยาก ลำบาก มีการเจ็บไข้มีอุปสรรคมีอะไรอะไรต่างๆนานา กว่าจะได้แต่ละขั้นละขั้นขึ้นไปก็ลำบากบางองค์ก็ยานก้าวปรีดไป ตลอดเลย เป็นฝ่ายศรัทธาธุระ ก็ได้สิบสอง ฝ่ายปัญญาธุระก็ได้สิบสอง เข้ากัน เป็นพระโสดาบัน บุคคลยี่สิบสี่ จับหลายอย่างนะ เราก็จำไม่ได้ แต่ว่า ก็ผ่านไปเมื่อได้ยินเข้า เราจำไม่ได้แต่ว่ามีใครพูดมีใครเราได้ยินเข้าเราก็ รู้ว่าอ๋อหมายยังไงอันนั้นหมายยังไงอันนี้หมายยังไงบางทีเราจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าพอเขาพูดเขาเขาอธิบายขึ้นเราได้ยินขึ้นมาแล้วความเข้าใจเราก็เกิดขึ้นมา อย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ผ่านเลยเราไม่เคยเข้าใจเลยไม่ใครพูด เราก็มืดแปดด้านเขาจะพูดผิดพูดถูกเราก็ไม่รู้ พระสกิทาคามีบุคคลที่พ้นจากกิเลส ด้วย ศีล ศีลยตะวิโมกข์คือพ้นด้วยอนัตตานะ พ้นด้วยอนัตตา คือเอาพระอนัตตาเป็นอารมณ์ในขณะแห่ง วุฒานคามินีวิปัสสนา ในมรรควิถี สืบต่อเข้าด้วยพระจักขุทาคามิมรรค ก็จัดเป็นสี่จำพวกเหมือนกัน ฐานคามินี อุทานคามินีนี่ปฏิปทานี่ ได้แก่ ได้แก่สังขารุเบกขาญาณ แต่ว่าสังขารุเบกขาญาณที่ไม่จัดขึ้นเป็นวุฒานคามินีปฏิปทาก็มีแต่ผู้ที่จะได้บรรลุมรรคผลแล้วสังขารุเบกขาญาณต้องเป็นวุฒานคามินีปฏิคือว่ามีกำลังสังขารุเบกขาญาณ มีกำลังพอที่จะออก ที่จะออกจาก แต่โลกี เข้าถึงโลกุตระ ถ้าสังขารุเบกขาญาณยังไม่มีกำลัง ออกก็ยังออกไม่ได้ แต่ถ้าออกแล้วเราก็ต้องออกเลยถ้าไม่ดีหยุดยัง ยังออกไม่ได้อาจจะอยู่แค่นั้นก็ได้อยู่แค่สังขารุเบกขาญาณก็ได้ ทีนี้ถ้าสังขารุเบกขาญาณเป็นวุฒานคามินีปฏิปทาแล้ว ก็ต้องออก ไม่รอละ จะออกได้นะ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่า เป็น จะเป็น ศีลยตะวิโมกข์ หรืออัปปนิหิตะวิโมกข์ อนิมิตตะวิโมกข์อัปปนิหิตะวิโมกข์เนี่ย แปลว่าจะสำเร็จ จะเข้าถึงนิพพานชำระวิปัสสนาชำระกิเลสหมดเข้าถึงนิพพาน ด้วยอนัตตาชำระกิเลสด้วยอนัตตาก็ได้ ชำระกิเลสด้วย อนิจจังก็ได้ ชำระกิเลสด้วยทุกข์ก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่อัธยาศัย บารมีที่สร้างมา อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้การที่จะ พระอนาคาจะเป็น พระโสดาหรือสกิทาคาพระอริยะที่จะเป็นสุญญตวิโมกข์ สำเร็จด้วยอนาอนัตตา หรือว่าจะสำเร็จด้วย อนิจจังที่จะได้ชื่อว่าอนิจจังก็อนิมิตตวิโมกข์ สำเร็จด้วยทุกข์พิจารณาเบญจขันธ์เป็นทุกข์อย่างเดียวก็ชำระกิเลสด้วย ทุกขานุปัสสนาอย่างเดียวก็ได้ ก็เรียกว่า อปนิหิตตวิโมกข์ ทีนี้ท่านก็บอกว่าการที่ที่จะเป็นวิโมกข์อะไรเนี่ยอยู่ที่วุฏฐานคามินีก็อยู่ที่สังขารุเบกขาญาณ ถ้าสังขารุเบกขาญาณนั้น เป็นวิปัสสนา ด้วยอนัตตา ทีนี้ก็ ถึงนิพพานก็ ด้วยถึงด้วย อนัตตานุปัสสนา ไม่เป็นสุญญตวิโมกข์ ถ้าสังขารุเบกขาญาณนั้น มีเป็น อนิจจานุปัสสนา ก็อาศัยอนิจจานุปัสสนาอาศัยความไม่เที่ยงเนี่ยชำระกิเลส จนกระทั่งเข้าถึงมรรคผลได้สังขารุเบกขาญาณเป็นอนิจจานุปัสสนา แล้วเราก็ เพื่อนิพพาน เข้าถึงนิพพานด้วยด้วย อนิจจาอนิจจังก็เป็นอเป็นหิตตวิโมกข์ อนิมิตตวิโมกข์ ถ้าสังขารุเบกขาญาณ เป็นทุกขานุปัสสนา แล้วก็ ชำระเห็นทุกข์ก็หมดจดจากกิเลสได้เหมือนกัน แต่ว่าท่านก็บอกไว้ว่าจะเห็นไม่เที่ยง ก็ต้องเบื่อหน่ายในทุกข์ ในที่สุดก็มาอยู่ที่ทุกข์อีกเพราะทุกข์เป็นตัวอริยสัจ และการจะเข้าถึงมรรคผลด้วยต้องแจ้งอริยสัจทั้งสี่ เพราะท่านก็บอกว่า เนี่ยเมื่อเข้าถึงมรรคผล ด้วยนิจจานุปัสสนา ก็ได้นะคะอันใดอันหนึ่งก็ได้ทั้งนั้นแหละ เนี่ย แต่ว่า ต้องต้องเห็นทุกข์เหมือนกัน เห็นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ก็ต้องเบื่อหน่ายในทุกข์อย่างนี้ เห็นสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ก็ย่อมเบื่อหน่ายในทุกข์ อันนี้เป็นความสำคัญ เห็นสังขารทั้งหลาย เป็นอนัตตา ก็เบื่อหน่ายในทุกข์อีก ถ้าไม่เบื่อหน่ายในทุกข์แล้วใครจะปฏิบัติไปยังไงก็ตาม ถ้าไม่เบื่อหน่ายในทุกข์แล้ว ไม่มีหวัง จิตนั้นยังไม่เข้าทางเลย จิตนั้นยังไม่เข้าทางเลย เพราะทุกข์เป็นตัวอริยสัจ ทุกข์เท่านั้นที่จะส่งให้ถึงอริให้เห็นอริยสัจต่อไป จะต้อง ไม่ใช่ว่า ถ้าอะไร ถ้าไม่เห็นทุกข์ ก็จะไม่เบื่อหน่ายในทุกข์ เพราะฉะนั้นอันใดอันหนึ่งก็ได้นะคะก็ต้องเข้าถึงทุกขสัจได้นะก็จะไม่เบื่อหน่ายในทุกข์เมื่อไม่เบื่อหน่ายในทุกข์แล้ว ตัณหาก็ไม่มีโอกาสที่จะคลายออกจากทุกข์ เพราะตัณหายินดีอยู่ในขันธ์ห้าคืออยู่ในทุกข์ทุกข์ในที่นี้ก็หมายถึงขันธ์ห้า หรือนามรูปนั่นเอง ถ้าไม่เกิดความเบื่อหน่ายก็แปลว่าตัณหานี่ยังไม่คลายความยินดีออกจากขันธ์ห้าหรือออกจากนามรูปได้ เพราะงั้นจะเห็นอะไรก็ตามแต่ถ้าหากว่าเห็นไม่เที่ยง เห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นอนัตตาอะไรก็ตามแต่ถ้าไม่ยังไม่ เบื่อหน่ายในทุกข์แล้ว ก็ยังไปไม่ได้ ก็ยังข้ามไม่ได้ มันเบื่อหน่ายในทุกข์แล้วก็ตัณหาก็ออกไปออกไปออกไปตัณหาก็คลายออกไปออกไปออกไปจากนามรูปแล้วก็ ตัณหาก็ จนกระทั่งคลายออกไปจนหมด หมดเมื่อไหร่ก็ถึงจะถึงถึงธรรมที่ดับตัณหาคือถึงจะเข้าถึงพระนิพพานซึ่งเป็นตัวอริยสัจ อันที่สองอย่างนี้ ทุกข์เป็นอันต้น ตัณหาเป็นที่สอง พระนิพพานเป็นที่สามเมื่อถึงพระนิพพานเมื่อไหร่แล้ว ก็ถึงมรรคถึงมรรคแปด ความจริงเนี่ยเราเราเรา มรรคแปดเนี่ย การที่ถึงมรรคแปดเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทานตัวมรรคแปดเนี่ย ต้องถึงนิพพานซะก่อน ถึงจะถึงมรรคแปด นะ เดี๋ยวฟังก่อนถ้าถึงนิพพานซะก่อนแล้วยังถึงมรรคแปด ถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่เจริญมรรคก่อนแล้ว ทำไมเราถึงจะไปถึงมรรคแปดได้ ถ้าเขาถามอย่างนี้ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้จะว่ายังไง นะ เราต้องไปเจริญมรรคก่อนใช่ไหมล่ะ ศีลสมาธิปัญญา ต้องเจริญก่อน ถ้าเราไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาแล้ว เราก็ไปถึง นิพพานไม่ได้ นี่แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องรู้ว่า พอถึงนิพพานแล้วเข้าถึงมรรคแปดนะมรรคแปดนั้นถึงจะเป็นโลกุตระ มรรคแปดนั้นเป็นโลกุตระพอเข้าถึงมรรคแล้วรู้มรรคว่าอ๋อนี่ ข้อปฏิบัติ ที่จะให้ถึงนิพพานต้องเดินทางนี้ต้องรู้สึกอย่างนี้อย่างนี้มาตั้งแต่ต้นมาเลย ต้องรู้สึกอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่ง มาถึงเข้าถึงพระนิพพาน โดยศีลพัฒน์ถึงจะขาด ศีลพัฒน์จึงจะขาดเป็นสมุจเฉท ว่าปฏิบัติยังไงเนาะจะถึงนิพพาน อันนี้ก็ศีลพัฒน์อัน ก็จะเลิกไอ้ที่ไอ้ที่เข้าใจว่า ไอ้อะไรหนอจึงถึงนิพพานเนี่ย มันยังไม่มีหรอกศีลพัฒน์ ปฏิบัติยังไงเนาะจึงจะเข้าถึงนิพพานแปลว่ายังไม่รู้ใช่ไหมไม่ยังไม่รู้ตัวก็ยังไม่ไปยึดถือไอ้ข้อปฏิบัติที่ผิดผิด ไม่ ไม่ยังไม่ยึดถือ ก็ยังเป็นศีลพัฒน์ นี่เข้าใจว่าทางนี้แหละการปฏิบัติอย่างนี้แหละ เป็นการถึงนิพพานแต่ไม่ใช่ความจริงข้อปฏิบัตินั้นไม่ใช่ หรือว่าไอ้ข้อปฏิบัตินั้นจะเกิดจากอาจารย์จะเกิดจากลัทธิจะเกิดจากพรหมจรรย์ไหนก็ตามเถอะนะแต่ถ้าหากว่าไม่รู้ว่าจะเกิดจากความคิดความเข้าใจของเรา ไม่ได้ ก็อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ถึงนิพพานคิดว่าคงจะเป็นอย่างนี้อันนี้จะต้องเป็นอย่างนี้ หลักฐานว่าอย่างนั้นหลักฐานว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าเรื่องหลักฐานนี่มันเรื่องของปฏิบัตินี่ยากมากที่เราจะไปตัดสินตำรา ว่าตำราอันไหนถูกนะยากเหลือเกินที่เราจะตัดสินได้ เพราะงั้นแต่เราถึงนิพพานเมื่อไหร่นั่นแหละ เราถึงจะตัดสินได้ เพราะงั้นเราเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเราต้องเข้าใจว่าต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็อันนี้แต่ถ้าอันนั้นไม่ใช่ถึงจะเป็นศีลพัฒน์ ทีนี้เมื่อเราไปถึงนิพพานแล้วถ้าเราเข้าใจผิดอยู่ว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนั้น แล้วพอไปถึงนิพพานแล้วเราก็จะเลิกทันที ก็จะดับศีลพัฒน์คือว่าไม่ต้องไป ไปเข้าใจอีกไม่ต้องไปแสวงหาอีก แล้วก็ไม่ไม่ต้องไปเชื่ออะไรไม่ต้องไปสงสัยอะไรเลย ว่าการปฏิบัติแต่ถ้านิพพานจะต้องทำอย่างนี้จะต้องทำอย่างนั้นจะต้องที่นั่นที่นี่อะไรต่ออะไรทุกอย่าง ไม่มีจะดับเป็นสมุจเฉทเลย ขาดเป็นสมุจเฉทหมดความสงสัยเลย ว่า ข้อปฏิบัติอย่างไรถึงจะไปถึงพระนิพพานได้ เพราะว่าตัวเคย เดินไปแล้ว เพราะงั้นจะต้องไปสงสัยว่าอันนั้นละมังอันนี้ดีกว่านี้อะไรไม่มีไม่มีเลย หมดข้อสงสัยเลยทีเดียว เพราะท่านถึงนิพพานแล้ว เอาละ เหลืออีกนิดให้หมดก่อน ฝ่ายพระอรหันต์ก็มีสิบสองประเภท ด้วยสามารถแห่งวิโมกข์สามและปฏิสัมภิทาสี่ เหมือนด้วยพระสกิทาคามิ และเจตนาเจือด้วย ศรัทธาที่ละ